เต็มเลยอะ น้ำมันลงไม่มีครับ สะอาดเลย ก็ว่าอยู่ทำไมมันก็นี่ครับหลังจากล้างเสร็จอะไรเสร็จประกอบเสร็จนะ นี่ครับลองดูสโลจะนิ่มเหมือนเดิมไหมครับ นี่ครับ ก็เดินนิ่มเหมือนเดิมนะ เร่งก็มาเหมือนเดิมแล้ว นี่ครับก็ติดอยู่ตัวเดียวนั่นแหละครับ นี่ครับก็สโลนิ่มเหมือนเดิม ผมก็ว่าอยู่ทำไมสโลเครื่องตัดหญ้าผมไม่นิ่มเนี่ยครับสโลนิ่มแล้ว ไม่ดับแล้วครับ โอเค เรียบร้อยครับสวัสดีครับ วันนี้มาเจอก้องดีเซลครับผม ก็วันนี้จะมา ล้างคาบูแบบละเอียดยิบนะ ก็ตั้งแต่ซื้อมานะครับผมก็ไม่เคยล้างเลยครับผมก็ล้างนั่นแหละครับแต่ล้างแบบไม่ถอดทั้งหมดนะ ก็ถอดเฉพาะตัว ล่างเนี่ยครับผมไม่เคยถอดทั้งหมดนะ แต่ทำไมถึงถอดเลยครับ ผมมันมีอาการแบบ เร่งจะไม่ค่อยขึ้นน้ำมันจะไม่ค่อยลงผมก็เลยสันนิษฐานว่า คงจะมีอะไรไปติดอยู่ในคาบูแน่นอน ผมก็เลยจะมาวันนี้จะมาล้างทั้ง ดุ้นเลย ล้างทั้งหมดเลยอุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรบ้างหนึ่งครับ ตัวไขควงเล็กหนึ่งแปรงสีฟันครีมแล้วก็ไขควง ก็มาถอดกันเลยครับมา เนื่องจากล้างครั้งที่แล้วนะผมก็ไม่เคย ทั้งระบบไง ไม่เคยล้างทั้งระบบล้างเฉพาะ นิดๆหน่อยๆเงี้ย ผมก็เลยคิดว่าคงจะมีเศษขยะ ที่เล็ดลอดมาจากถังน้ำมันนี่แหละครับมันจะมีตัวกรองอยู่สงสัยมันคงจะ หลายปีนะผมก็ไม่เคยถอดเดี๋ยว ถอดลูกลอยก่อนลูกเร่งก่อนครับไม่ใช่ลูกลอยถอดออกมา ปึ๊บ นี่ครับถอดไป ถอดออกมาแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ ถอดคาบูทั้งดุ้นเลย แข็งเหลือเกินครับเพราะไม่เคยถอดนะ ไม่เคยขันออกมาเลยอ่ะ ต้องล้างยกชุดเลยครับ เดี๋ยวก็ลมเป่าสบายๆครับไม่ต้องใช้อะไรมากมาย ถอดออกมาก่อนครับ ปึ๊บ ดึงออกมา แล้วก็ถอดสายน้ำมัน นี่ครับ โอเคเดี๋ยวเรามา ถอดคาบูกันนี่ครับ ก็วันนี้จะมาถอดหมดเลย ถอดออกล้างหมดครับนี่ ถอดตัวนี้มาล้างด้วย ถอดทั้งหมดเลยครับ ดูน่าจะมีเศษฝุ่นไหมนะครับดูพร้อมๆกันเลย ไม่เคยล้างครับไม่เคยถอดดูสภาพปลักลังมาก นี่ ถอดออกมา นี่ครับ ดูครับนี่ครับ ผมว่าแล้วทำไมมันวูบวูบ สันนิษฐานไม่ผิดครับดูครับ ดูฝุ่นข้างในครับ กะแล้ว ดูครับ เต็มเลยอ่ะ น้ำมันลงไม่มีครับสะอาดเลย ก็ว่าอยู่ทำไมมันวูบจังเลยตัดหญ้า หนึ่งครับ สอง ถอดออกมา นี่ครับใครที่ว่าล้างคาบูล้างด้วยตัวเองก็ ทำเหมือนผมครับถอดออกหมดเลย ถอดออกให้หมดเลยไม่ให้เหลืออะไรตรงไหนครับ ผมกะแล้วไม่มีผิดเลยว่าต้องมีอะไรติดขัดอยู่แน่เลย ธรรมดานะผมตัดเนี่ยมันจะไม่มีวูบวาบครับ แต่วันนี้มันวูบวาบผมก็เลยคิดว่า มันคงจะมีอะไรแน่นอนก็มีจริงๆครับ ใช้ครีมครับ ขันออกมา ดึงออกมาทั้งหมดเลยครับเอามาล้างให้หมดเลย ครับมาถอดออกมา ดูนะว่ามีแสงไหม โอเคตัวนี้ไม่ตันเท่าไหร่ครับ อีกตัวหนึ่งเอาไอ้ตัว นี้ครับเดี่ยงด้านบนแล้วก็ผลักออกมา ดึงออกมา โอเคครับเราก็มาล้างทำความสะอาดกันนะ ผมใช้เป็น น้ำยาไอ้ตัวนี้ครับ น้ำยาทำความสะอาด A4 ครับ ผมจะไม่เสพมือครับพูดง่ายๆ ผมก็เอามาล้างเนี่ยครับมันจะใสเลย ล้างแบบสะอาดยิบ คราบเคลือบอะไรออกหมดครับ นี่ แล้วก็เอาแปรงเนี่ยแปรงเลยครับ นี่ครับดีมาก เราไม่เปลืองน้ำมันด้วยนะ อันนี้จะ ผมว่านี่ครับคราบ ฝังแน่นข้างในนะ แปรงเข้าไป แปรงถูเข้าไปครับ ออกให้หมด นี่ครับลมเป่าเลยครับ เห็นไหมครับเรียมไหม เหมือนกับคราบตรงนี้นะดูนะครับ ดูนะ นะครับก็ออกหมดเลย ออกหมด นี่ครับโอเค ประกอบกันเลยครับหลังจากล้างอะไรเสร็จเรียบร้อยนะ เราก็มาใส่คาบูกันครับประกอบใส่กันเหมือนเดิมปึ๊บ ใส่ตัวนี้ก่อนแล้วก็นมหนูตามครับ ดันเข้าไป ดันเข้าไป ปึ๊บ นมหนูใส่เข้าไปครับ ไม่รู้นมหนูอะไรอ่ะผมก็เรียกมั่วมานะครับ <laughs> ไปตัวนี้ใส่เข้าไป ตัวนี้เสร็จก็ขันครับขันให้แข็งเลย พอตึงมือนะครับไม่ต้องแข็งเยอะ ปุ๊บ ต่อไปก็ใส่ตัวนี้เลยครับ มา ประกอบกัน ปึ๊บ ใส่ไปแบบนี้ครับ ปึ๊บ ใส่ไป แล้วก็เอาครีมดันไปนิดนึงครับ ครีมเนี่ยดันไปนิดนึง นะครับ อีกนิดนึง นี่ครับได้ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็มาใส่ตัวนี้ นี่ครับประมาณนี้นะโอเคได้อยู่ครับตอนนี้ อยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็ปิดฝาครอบ ปึ๊บขันน็อตครับ ปึ๊บ ล้างแบบง่ายๆนะของผมนะของผมก็ ทำด้วยตัวเองนี่นะครับก็ดูพี่ๆหลายๆคนก็ทำผมก็ทำตามเนาะ ไม่ได้เป็นอะไรมากมายครับก็ง่ายๆ ทำกันได้ทุกคนนะครับมันไม่ยากเลย ล้างคาบูเครื่องตัดหญ้าเนี่ย พอตึงมือนะครับไม่ต้องแข็งเยอะ เวลาเราขันออกเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหาครับไม่ได้ครับ ใส่ก๊อกน้ำมันครับ เดี๋ยวแหละเดี๋ยวลืมใส่ลูกยางครับแป๊บหนึ่งนี่ ครับ อย่าลืมนะครับ บางคนก็ลืมและปัญหาแล้วครับ โอเคครับประกอบอะไรเสร็จนะเราก็มา ใส่ ลูกเร่งกันครับ เบ๊ะไหม ขันไปครับ ขันไป ปึ๊บขันได้แล้วก็ ตึงมือครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะว่า slow ได้ปกติไหมครับ ลองดูครับ โอเคได้ครับ ปกติครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ล้างคาบูด้วยตัวเองแบบง่ายๆนะ ก็มานี้เลยครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับทำให้ดูเรื่อยๆครับ คลิปต่อไปก็มีอะไรก็เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆครับ คลิปนี้ก็มานี้เลยครับ สวัสดีครับ